And disco lights will shine my way. 'Cause tonight we're together, we're going up, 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 up. I'm in love with the DJ. Forever. And disco lights will shine my way. 'Cause tonight we're together, we're going up, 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 up. I'm in love with the DJ.
สวัสดีครับ ผมตั้มจาก P1 นะครับ วันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำครับ เป็น Power Amp 4 Channel นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ Performance ตัวนี้จะเป็นรุ่น 300.4 นะครับ เรามาดูสินค้าด้านในนะครับ จะเป็นยังไงครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีกำลังขับอยู่ที่ 300 วัตต์คูณ 4 นะครับ เรามาดูนะครับว่ามันเล็กขนาดไหน ความกว้างนะครับจะอยู่ที่ 27 เซนนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 14 เซนนะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นตัวเสียบสายลำโพงนะครับ จะเป็น channel ที่ 1 channel ที่ 2 channel ที่ 3 หรือว่า channel ที่ 4 นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายแบตนะครับ สายรีโมท สายกาว ตรงนี้จะเป็นฟิวส์กันไฟกระชากถึง 2 ตัวเลยนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นด้านเสียบสาย RCA นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกณฑ์ปรับเสียง ไม่ว่าจะเป็น channel ที่ 1 ที่ 2 3 4 ก็คือตัวนี้จะแยกให้เลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ความพิเศษของเขาอีกด้านหนึ่งก็คือจะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ เป็นไงครับ จิ๋วแต่แจ๋วแน่นอนครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Power Amp 4 Channel นะครับ สามารถติดต่อเราได้ที่ P1 สาขาโคราชนะครับ เบอร์โทร 044353603 นะครับ หรือ 0852031680 นะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.p1caraudio.com นะครับ และอีกหนึ่งเว็บไซต์ครับ เป็น www.carpromarket.com ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ